ชอบหน้าฝนแค่ตอนนอนอยู่ห้องได้ไหม วันไหนมีเรียนแล้วฝนตกเสื้อที่ตากแห้งไม่เคยทัน มีแค่เครื่องอบผ้าเดี๋ยวๆก็กลัวไม่คุ้ม แม่เลยแนะนำว่าให้เลือกเครื่องที่ซักแล้วก็อบได้ในเครื่องเดียวไปเลย
น้ำก็ไปจัดตามแม่บอกไปเจอตัวนี้มา
เป็นเครื่องซักอบผ้าฝาหน้าของโตชิบะดีไซน์สวยมาก ส่วนใหญ่ที่ซักบ่อยที่สุดก็เป็นชุดนักศึกษากระโปรง เพราะว่าต้องใส่ทุกวันเลย ตัวถังซักเขากว้างแล้วช่องใส่ผ้าก็กว้างมาก คือใส่ผ้าง่ายแล้วก็ใส่ได้แบบจุใจ ไม่ต้องซักหลายรอบเลยแล้วใช้งานง่ายด้วยระบบสัมผัสฟังก์ชันควบคุมอัจฉริยะด้วย AI Smart ทั้งประหยัดแล้วก็ปกป้องมี Ultra Fine Bubble พลังฟองระดับนาโน จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกขนาดเล็ก ฟังก์ชัน Great Steam ช่วยยับยั้งแบคทีเรียทำให้ผ้าสะอาดอย่างล้ำลึกคือมั่นใจได้เลยค่ะว่าผ้าเราสะอาดจริงๆ แถมยังมีพลังน้ำ 5 รูปแบบทั้งประหยัดไฟประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดเวลา เพราะพอซักเสร็จเราก็อบต่อได้เลยคือน้ำถูกใจมาก อีกฟังก์ชันที่ชอบที่สุดคือ Aroma Plus ทำให้ผ้าหอมพิเศษและยาวนานมากกว่าเดิม เหมือนแม่ซักให้เลย ไม่ต้องกลัวตรงนี้จะสกปรกเพราะเขามีฟังก์ชัน Hygiene Care ทำความสะอาดถังแถมป้องกันแบคทีเรียที่ขอบยางด้วยครบทำถึงสุดๆ ตั้งแต่มีเครื่องนี้น้ำสบายขึ้นเยอะ แล้วอยากป้ายยาต่อมาก ไม่ได้เหมาะแค่กับนักศึกษาแบบน้ำนะ ไว้ทำงานก็ควรมีติดบ้านติดคอนโดไว้ค่ะช่วยประหยัดเวลาทุ่นแรงได้เยอะจริงๆ หน้าฝนเดาอากาศไม่ได้คือไม่ต้องกังวลเลย เครื่องนี้เอาอยู่จริงๆนะ